ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเนาะพี่น้อง ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีในเกาหลีใต้ คนบ้านเพิ่นกำลังพากันเอาแคมปิ้งเอาหยังมาลงนะครับเนาะ สวัสดีนะครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทางเพจสนวรรณษานักลาเงินว่อนแล้วก็ทาง YouTube นำนะครับเด้อ มื้อนี้สนวรรณษาสิพาพี่น้องมาหาเลาะเมืองอู่ซันเนาะครับเนาะ ผมไปนั่งอยู่เทิงศาลาศาลาหน่อยเมื่อกี้นี่ศาลาแดง ขั้นบาทเท่ากับศาลาแดงนะ อ้าดอกหยังนี่ ดอกสามปีบ่เหี่ยวบ่ สิพาพี่น้องมาหาเลาะบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในเมืองอู่ซันนะครับ ผมก็อยู่เมืองนี้มาสิบปีแล้วแต่ว่ากะ บ่ค่อยได้พาพี่น้องมาหาเลาะจักเที่ยนะครับพี่น้อง เบิ่งดอกไม้เขาเจ้าดู อืมจักมันดอกอีหยังบุ แต่ว่าผมเบิ่งผมก็ว่างามอยู่ผมก็เป็นคนมักดอกไม้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สะพานอิหยังบุนี่ สะพานนี้มันจะไปไสวะ ขึ้นไปข้างบนโน่น ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดของเขาเจ้าก็ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะครับเนาะบรรยากาศดีเพิ่นก็พาลูกพาเต้าเขาเจ้ามาหาเที่ยวเนาะ มาหาหยังออกกำลังกายมาตั้งแคมป์ตั้งหยังอยู่แถวนี้นะครับพี่น้อง นี่ ก็จะเป็นสวน สวนสาธารณะให้ไทบ้านไทเมืองเขาเจ้าพาลูกพาเต้า เขาเจ้ามาเล่นมาเที่ยวเนาะครับพี่น้องเนาะ มองเดินมองเที่ยวกะหลายนะครับผม เออสะพานนี้เขาบ่ให้ขึ้นตัวนี้ นี่เห็นบ่หอควาย หอควายตัวนี้นะครับนี่ ผู้ใดอยู่เมืองโอซานก็จะเลี้ยวเห็นตัวนี้มันเลี้ยวมาเห็นบักไก่เลยละวันต่อไป นี่เลี้ยวไปทางพุ่นก็เป็นตึกแฝดนะครับตึกแฝดเพิ่งสร้างนะผมมากะ ยังบ่ทันมีนะครับนี่ เขาบ่ให้ขึ้นไปเนาะนี่เนาะบ่รู้ว่าเขาเฮ็ด สะพานนี่หยังเนาะพี่น้องเนาะ มองให้ไทบ้านเพิ่นมาหาออกกำลังกายครับพี่น้อง ว้าถูดอกไอ้ ดอกอันนั้นดอกไอ้ดอกไอ้งอนไก่ อดีตรักดอกงอนไก่ เล่นกับยายตุกี้ตะกี้บ่มีเงินซื้อดอกกุหลาบกัน ไปขอดอกงอนไก่ยาใบแล้วไปให้ผู้สาวก็ได้ ว่ามันจิบย้อนผู้เดียวละดอกงอนไก่เฮียนยาใบ อืม มองเขาเจ้ามานั่งเล่นออกกำลังกายเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดดีดีตัว บ้านนี้เขาเจ้าเน้นให้ไทบ้านไทเมืองเขาเจ้า พาครอบพาครัวออกมา มีความสุข มาเดินมาเที่ยวมานั่งมานอนเล่นอยู่นำหมู่นี้มัน บ่นะ อันนี้เพิ่งสร้างใหม่เด้อนี่ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปข้างล่างมัน เขาเจ้าพาลูกพาเต้าเขาเจ้ามาเล่น เดินออกกำลังกายพามาขี่รถจักรยาน มานอนเล่นมาพักผ่อนเล่นอยู่ในสวนสาธารณะของบ้านเพิ่นเนาะ ปลอดภัยครับปลอดภัยเกาหลีใต้ อยู่แล้วรู้สึกปลอดภัยนะครับ อุ้ยปลาบัดนี้ เอ้ามีหอดปลาฮะนี่ อืมปลาอย่างเนี้ยล่ะนี่บัดนี้เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะปลาอะไรเอ่ย ปลาเงินปลาท่องบัดนี้พี่น้องเอ้ย อย่าลวงเด้อโทรศัพท์เอ้ย อือหือมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอู้เป็นตาแซ่บใช่ปะ เนี่ยนี่เป็นตาแซ่บอีกเว้ยแหงโม่แหงมาหลายบัดนี้ อู้ โอ้โถ อุ้ย มักหลายเลยพี่น้องเอ้ย อือหือ น้ำพรุน้ำพรุ เออเพื่อให้อากาศในน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ให้ออกซิเจนในน้ำ ก็ต้องให้น้ำมันนี่แบบนี้นะครับเนาะ มาเบิ่งใบไม้เปลี่ยนสีเด้อ ผมก็สิบ่ไปเห็นทางอื่นน้ำเขาดอกก็สิได้มาเห็นทำนี่แหละพี่น้อง ใบไม้เปลี่ยนสีก็ได้เมื่องามๆก็บ่ได้ไปน้ำเขาดอก เกาะหน้ามีก็จักสิได้ไปบ่ได้ไป อ๋อไม่หยังน้อมันนี่ อิหยังละมองนี่ อันนี้คืออะไร รถไฟ เสียงรถไฟเลยพี่น้องใกล้ๆเนี่ยทางรถไฟอยู่ทางหลังนี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเขามาตั้งไว้ทำไมนะครับ อืมเป็นศิลปะของบ้านเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ก็เถียงนาน้อยเอาคือมีแตะเกือบบัดนี้ เถียงนาน้อยมาดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆนะครับ อืมงามดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ มาดูนี่นะครับโอ้โหสวยงามมาก แดงจึงขึงเลยนะครับผม ปั๊บถ่ายรูปพร้อม อืม นี่พี่น้อง โอ้ยวาสนาบักเพิงก็สิได้มาเห็นซ้ำนี่แล้วเนาะ อืมมองงามๆหลายๆบ่ได้ไปเห็นน้ำเขาดอกพี่น้อง ได้ไปเห็นซ้ำนี่แล้วบักน้องก็ได้พี่หลายๆ เขาเจ้าเฮ็ดสวน สาธารณะให้ไทบ้านเพิ่นมาออกกำลังกายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เถียงนาน้อยก็จะมีเป็นจุดๆนะครับ ร้านค้าก็จะมีเป็นช่วงเป็นเป็นจุดไป อ๋อเฮ็ดหยังนี่คือเฮ็ดดีกันเนี่ย อันนี้แม่นหยังล่ะบัดนี้ เอ้อ อันนี้แม่นหยังนี่ <coughs> อันนี้คืออะไรเอ่ย หยังอีกเนาะบัดนี้ ผมที่จริงผมก็มาถ่าย มาถ่ายเทื่อนึงแล้วล่ะแต่ว่า ผมบ่ค่อยได้ลงนะครับพี่น้องรูปปั้นเนาะครับเนาะ รูปปั้นสวยๆ อันนี้ก็รูปปั้นเหมือนกันนะครับ รูปปั้นเนาะ โอ้ยหญ้ากระทมหมดเว้ย เกาหลีใต้ เมืองโอซานจังหวัดจังกิโดนะครับ เถียงหน้าหน่อยให้คนไหนมานั่งพักนั่งเศร้านะครับพี่น้องครับผม อันนี้มันยังเนาะนี่ โอ้ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำนะครับ เจ้าพาลูกพาเต่าเพิ่นมาหาเหรียญหาเที่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย วันหยุดเนาะครับ อืม ไม่ยังไรนี่มีปลาป่ะนี่ ที่นี่มีปลาหรือเปล่า ร้านนี้เป็นร้านค้าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แคมปิ้งจังควาบูชาโมโซ อันนั้นก็น่าจะเป็นมองให้เซา ให้เซานั่นวะ ให้เซาอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับนะข้าเจ้าก็จะรถไปส่งเนาะประมาณนี้แหละท่านผมเดาว่าผิดเด้อ อืม เราพาลูกพาเต่าเขาจะมาหาเหรียญสินะครับพี่น้องเกาหลีกันเลย โอ้ผมละ ว่าจะไปเที่ยวทางไหนก็เลยบ่ได้ไปสำหรับพี่น้องเอ้ย พามาเห็นซ้ำนี่แหละ เล็กๆน้อยๆพาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละคือบรรยากาศของประเทศเกาหลีใต้นะครับ เออ เอาไปเฮ็ดบ้านเขาเอาไปเฮ็ดคาเฟ่ตกแต่งคือบ้านเขาเนี่ยกันสวยงามนะครับพี่น้อง ผู้ใดมีโครงการในเฮ็ดคาเฟ่ก็ดี เอามาให้เบิ่งยาวๆเลยมื้อนี้ป๊าดมาเบิ่งดงดอกไม้ดูบัดนี้ มาดูดงดอกไม้นะครับ อย่างสวยเลยเอ้ย ดอกอีหยังคือโพดคือโพดอะ อือหือ มันดอกอีหยังล่ะพี่น้อง มันดอกเบญจมาศบ่ฮะ อู้ดอกเบญจมาศที่นี่เนาะ ดอกเบญจมาศดอกเบญจมาศ ป๊าดโถ คือดอกใหญ่คักเถอะวะ คู่ค่าเนาะ โอ้งามแฮงพี่น้อง นี่เขาเจ้าพาลูกเต้าเขาเจ้ามาหาเหรียญน้ำมูนี่แหละพี่น้อง มองให้เซาจักรยานก็มี ฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเด้อเอามาให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละ ผมมีหยังดอกมื้อนี้ ไม่มีสาระอะไรนะครับ พาพี่น้องมาเที่ยวเฉยๆ ผมว่าสิกลับไปห้องผมก็จักสิกลับบ่กลับดอกคือสิขึ้นไปหาเมียบุ กลับไปอยู่ห้องก็จักสิไปอยู่จังใดเว้ย สัวสิค่ำ อีกครึ่งวันก็สิค่ำแล้วก็ โอ้ย่านได้ขึ้นไปหาเมียอยู่พี่น้องบ่เป็นตาอยู่ดอก อยู่ก็อยู่ผู้เดียว อยู่ไสคือสิบ่คืออยู่กับเมียดอกย่านได้ขึ้นไปหาเมียอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเด้อ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนเอาหมากกันหยังละบัดนี้เนี่ยว่าเศร้าก็ได้ โอ้หมากกันหยังละเป็นแต่เป็นแต่แซ่บแท้ อ้าแดงยิ่งครึ่งเลย เออผู้ใดรู้บอกกันนะครับเด้อ เอาฝากแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณที่เบิ่งจนจบนะครับเด้อ